นี่ครับมาดูวิธีการจับปลานะครับ เนาะ เราจับปลาเพื่อเอาไปขยายพันธุ์ที่อื่น เราไม่ได้จับปลาเพื่อที่จะ <coughs> เอาไปขายทั้งหมดแต่เราเอาไปเพื่อขยายพันธุ์ ในบ่ออื่นๆเพื่อที่จะให้มันขยายพันธุ์ในบ่ออื่นๆอีกให้มันเป็นเท่าตัวในบ่อนี้ เนาะแต่ว่าถ้าใครสนใจที่จะซื้อพันธุ์เราก็ขายเหมือนกัน นี่ครับ ทำแค่กระชังตัวนี้มา แล้วก็ให้อาหารมัน พอให้อาหารมันปุ๊บแล้วก็ ยกกระชังขึ้นเหมือนที่ผมทำเนี่ยผมเวลาผมอ่าตอนนี้ผมให้อาหารแล้วก็ผมยกกระชังขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้จะให้มาดูว่ามันเข้ากระชังไหม อ่าลองดูครับ เนี่ยท่านเห็นไหม อ่าทุกคนเห็นนะครับว่าเนี่ย คือเราไม่ต้องจับเยอะทีเดียวเอาแค่นี้พอครับ เนี่ยแค่นี้ก็สองสามร้อยตัวครับ ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ มันมีคละไซส์กันไปหมด เนี่ยครับ รอบๆก็มีอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะล้อมจับมัน ปล่อยเอาไว้ให้มันขยายพันธุ์ต่อไป เราเอาแค่นี้ก่อน เอาไปปล่อยในบ่ออื่น ปล่อยไว้ในกระชังอื่นก็ได้เพื่อที่เอาไว้ขายเป็นพันธุ์ปลา แต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปปล่อยที่บ่ออื่น แล้วเราก็ทำกระชังแบบนี้ ล้อมจับมัน เอาไว้กินบางวัน บางมื้อที่เราอยากจะกิน หรือว่าเอาไปขาย ตอนที่เราอยากได้ตังค์ เนาะเนี่ยครับ คือวิธีการมันง่ายๆครับ มันไม่ได้ยุ่งยาก <coughs> ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน คือทิ้งไว้มันก็ไม่ตาย จับไปที่อื่นมันก็ขยายพันธุ์ ปล่อยไว้ มันก็แน่น แล้วมันก็ไม่โต มีแค่นั้นครับ เนาะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านที่ได้ดู อ่าเดี๋ยวจะมีข้อสงสัยว่าแล้วทำอย่างนี้กันหมดแล้วจะเอาไปขายเอาไป จำหน่ายที่ไหน ผมบอกได้เลยว่าการตลาดเราต้องพลิกแพลงเองครับผมไม่ ไม่บอกว่า วิธี การขายทุกคนจะประสบความสำเร็จแต่ว่า แค่นี้เราก็มี อาหาร เนาะ เป็นแหล่งอาหารที่เราไม่ต้องออกไปซื้อที่ไหน เพียงแค่ท่านมีแค่นี้ท่านก็สามารถ เลี้ยงดู เก็บไว้กินเอง <coughs> ให้ครอบครัวกินแบ่งญาติเพื่อนฝูงกิน ไม่ต้องซื้อครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ